สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอยู่รุ่งเรืองรีสอร์ทอีกแล้วจ้าบรรดาสวทั้งหลาย กินเตี๋ยวค่ะพากันกินเตี๋ยว กินเตี๋ยวรุ่งเรืองรีสอร์ทแล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทจ้า
สิ
วันนี้มากินเตี๋ยวรุ่งเรืองค่ะ
เราทำโดมใหม่ไปถ่ายเราหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปถ่ายโดมใหม่ให้หน่อย
กินเตี๋ยวรุ่งเรืองค่ะจ้า เดี๋ยวกินเตี๋ยวเสร็จก่อนนะคะ
อร่อยอร่อย
ว่าคือเก่งแต่ว่า รีบกินแม่ตะลุน
โอ้ยเดี๋ยวดูนะ
มึงไปเก็บดิน
กินเตี๋ยวหมูกับมะระ
ซอยๆมันปูน เฮ็ดอันนั้นเขาเล่นปูนเฮ็ดกระถางดอกไม้เนี่ย
มะระจากสวนมะระ
เกินวะ อืม
เออ
เกินว่า
เกิน
ถ้าเกินอย่าเอาเดี๋ยวกูจะเอากินว่า โอ้ยเปล่าแล้วนะ3 ปีแล้วนะ
กินเตี๋ยวรอบนี้ไม่ใส่พริกเลย
เป็นหยัง เออใส่กันบริการตัน เจ้าเสียบ่กาย
เสียไอติมไม่ได้เสีย
ถ้าเราอยากกินผัก เอาอันนี้ ขอ
มะระครูตุ่นยังบ่หมดเด้อ
ค่ะ ใช่ไหม
มะระยังไม่หมด
ป้าเขาแจกคน โอ
แจกเหมือ้นกัน
ยกูเมื่อเจ้าละเด้อ เจะมือ กูเมื่อเจ้ามือแล้วจะให้เรียกสามใบนะคะ
ถ้าตัวเองป๊อกจะให้เรียกสามใบนะคะ
โอ้ยเธอหวานจังเลยเธอทำนะว่าอร่อยเราชอบกินออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
โอ้ยโอ้ยปืนได้ไหม
ใช่ไหมอันนี้พอดีเนาะ
เออไอ้ที่หวานเจี๊ยบๆเราไม่ชอบ
เจ้ามือป๊อกจะให้เรียกใบที่สามเสียเวลาเล่นเสียความรู้สึก
ไอ้เรื่องไหนเราซื้อจังเลยถ้าเขาให้ชิมแล้วอร่อย
ผมยังว่ารุ่นเลยเนี่ย
คนที่เล่น เอาสิยัง
พี่ว่าพี่กินถึงพรุ่งนี้ก็คงไม่หมดหรอก
อันนี้ไม่ยังอันนี้ก็ว่าได้กิน
บ่
นี่แหละคือมันเสียความรู้สึก
งั้นพี่ก็มาแบ่งเส้นก่อน
เสียแต่ถ้าเป็นเจ้ามือเขาสิเบิ่งอะไรกันเลย
ป้าอินมานั่งเลย
เยอะเกินดูพี่ก็ไม่ได้ดูเนาะก็แกะอันนั้นแกะใส่แกะใส่
ว่าได้เรียกสามใบ
น้อยเหรอ
เอาตัวเด้ง
เด้ง
สอง
เอา อันนี้ส่วน
อันนี้ตะลุ่มมันเรา ตัดแม่เปี้ยนแม่ไปตัด
อันนี้กินแต่เส้น
หมูนี่แหละ มือตัดงอนอย่างนี้ไม่กัน
ขนมจีนก็มีจ้ะ
อืม
สองสาม
โอ้ยไก่ตัด
เออมันตัดง่าย
หิวพอดีเลย
เพราะมันกระเด้งเลื่อน
มีทั้ง น้ำยาลาว
ขอ
น้ำยาไทย
เอา เอา เอา
ข้อเก้านี่
ข้าวเปียกปากหม้อจ้ะ บ่เห็นฮอดแป้งมีแต่ใส่
เลือกเอง
ใส่ไหลกับบ่แซ่บเนาะ
แป้งมันต้องนิ่ม
จ้าเธอก็เก็บไว้กินสิ เอาไว้ให้น้องยุ้ยกินด้วย น้องนุ้ยกินด้วย
มาเล่นจะไม่มีละปอกดูได้ แซ่บ เอ้าก๋วยเตี๋ยว
อันนี้บอกน้ำจิ้ม
ยังไม่รู้เลยครับ
มันยังน้องเอามือบ้านกันแล้ว
หมูเอาทั่วไปก็ก๋วยเตี๋ยวบ่เหรอทั่วคนที่เอามา
ได้อะ แล้วแต่ไม่มีถั่วมั้ย
มันเป็น
ถั่วอยู่ข้างนอก
เอาน้องจัดปังจัดตั้ง
ไม่เป็นไร ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวรุ่งเรือง อร่อยได้เพราะว่าทำโดมใหม่
โดมนะคะโดมใหม่นะคะ
ทำโดมใหม่
ใช้ต้นใช้กอไผ่
ไผ่ อ๋อดึงลำไผ่ลงมาเลย
สองต้น โน้มลงมา
โน้มลงมาเลยโอ้โหสุดยอด
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
มาเด้อมากิน
มาเด้อมากิน
มาเด้อเพื่อนเพื่อนเด้
<laughs> มาเด้อเพื่อนๆมาติ
อ อยากได้
ลูกค้าก็ได้
กันแดด
โอ้ไอเดียใครเนี่ยลุงบ่
เรา
อ๋อไอเดียครูแดงนึกว่าไอเดียลุง
นี่ บัก เขาเรียกว่าบักแดง
อ๋อ <laughs> สุดยอดเลย
บักแดงลูกบิ๊กจอร์ดเขาบอกอย่างนี้บักแดง
อื ม ไม่ต้องไอ้นั่นเนาะไม่ต้องตัดเลย โน้มมาลงมา
กับปัญญาได้เป็นแรงเราเป็นคน
เออ ออกหัวคิด
ออกแบบให้บอกปัญญา
สุดยอดเยี่ยมมากค่ะนี่แหละก๋วยเตี๋ยวอร่อยเพราะอันนี้แหละ <laughs> เตี๋ยวรุ่งเรืองอร่อยที่สุด
เรียนใบไผ่หล่นโอ้ เยอะ
นี่แหละคนปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
นู่นพี่สาวเรา
อ๋อรอบนี้ พี่สาวเป็นคนปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะเตี๋ยวรุ่งเรือง <laughs>
คนไอ้แน่นวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่
แล้วเรากินเตี๋ยวอิ่มแล้วเราก็มา รีแลกซ์ รีแลกซ์ไฟแรงๆแน่
อ้าว
ย้อนวัยไงย้อนวัย
ย้อนวัยนะคิดถึงสมัยเด็กเลยค่ะเรา
สมัยเด็กเนาะ
รอคิวได้กว่าจะได้นั่งเนาะ
สูงแค่ไหนก็ไม่กลัวเนาะ
ตอนเป็นเด็กรอคิวกว่าจะได้นั่งนี่แย่งเขาไม่ทัน
<laughs>
มันมีเด็กเส้นรออยู่แล้ว
อีนึกถึงอดีตไหมคะเอาตีนยันแห้งๆโลด เออ <laughs> คุณยาย <laughs> คุณยายยังไม่แก่
ย้อนวัยย้อนวัย ไม่แก่นะคะไม่แก่
โยกแห้งๆแน่เอามันถึงยอดไม้ผู้
คุณยายคุณยาย
กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งแล้วมันต้อง
ออกกำลังออก
<laughs>
แล้วไปกินต่อ
สุดยอดแล้วค่อยไปกินต่อ
วันนี้เจ้าของยูทูบเบอร์นะคะแต่งตัวสวย นะย้อนวัยย้อนวัยวันนี้คุณแม่คุณยาย
ย้อนวัยค่ะ
ไม่ได้เป็นคุณครูแล้วนะคะ เป็นคุณแม่คุณยาย วันนี้นะคะ นึกถึงสมัยเป็นเด็กกว่าจะได้เล่นกันนี้ต้องรอ
โอ้ยงามไม่อย่าหักเด้อ
<laughs> ไม่หักไม่หัก ทนทานดูก่อนเขาบอกว่าลากเรือนะคะ เส้นไอเนี่ย
ใช่ไหม
เชือกเนี่ยสำหรับลากเรือเดินทะเล
ย้อนอดีตค่ะ โยกแรงๆเลย
โยนแรง
เอ็นเออ อย่างนั้นแหละ
สนุกนะ
สนุกปะ
สนุก
นึกถึงอดีตไหมคะ
คิดถึงค่ะ สนุกหลายหลาย
ม่วนหลายบัดนี้
วันนี้เป็นคุณยายเป็นคุณแม่แล้วนะ
ม่วนหลายหลาย โยนแรง
กยาละ คุณยายก็
คุณยายวิ่งเลย้ทีนี้
นั่งได <laughs> ม่วนคัก
โอ้ยเดือน
เอาไปชมจะชมอะไร
เราเป็นเด็กไม่เพียง
ต้องเอาหลานมาด้วย
<laughs>
อ่านไปนู่นไปราชภัฏวันนี้โอ้โหโควิดลงเยอะเลย
อ๋อ
เหรอ
ตาย โนนสูง
แล้วถึงไหนมัน
มันเข้าโรงเรียน
ไทม์ไลน์เขาไปถึงไหนไทม์ไลน์
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะจะรู้แต่เด็กโนนสูงนะคะ
เด็กนักเรียน
เออนักเรียนป.1/2
โอ้ยตายแม่ลูกเหรอ
เด็กนักเรียน เด็กนักเรียนป.1/2 เป็นลูก
เป็นลูกไอ้พ่อค้าไหม
ไม่รู้เขาค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เจอ
ตอนนี้โควิดนะคะครูตุ่น <laughs> ระวังโควิด
มันอยู่ตลาดโนนสูง
ไม่แล้วเด็กคนนั้นทำไมไปทำอะไรเด็กคน
มากับอาหารทะเล ยังไม่รู้รายละเอียด
นี่เราอยากรู้ไทม์ไลน์ว่าเขาไปไหนมาบ้างเนาะเราจะได้ไม่ต้องไป
แต่ชื่อ เด็กชายอนุวัฒน์ เป็นตอนนี้เป็นแล้ว เป็น
เราจะได้อยู่นี่แล้วเนาะ
เล่นกับเด็กในห้อง
แล้วโรงเรียนโนนสูงปิดเลยใช่ไหมทีเนี้ย
แล้วก็เล่นกับเด็กเพื่อนบ้าน
เดินละชม
เนี่ยต้นมะกอกได้ดูสินั่นน่ะหล่น
ชมบรรยากาศ
จนจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ออกดอกอีกแล้ว
ใช่ โอ้นี่แหละต้นมะกอก
นี่แน่หล่นอยู่ทั้ง
มะกอก
บ้าตัว
วันว่าจะตัดทิ้งอยู่แล้ว
ต้นมะกอก ต้นมะเงก
มี ลูกเล็กๆอยู่ ดอกมันกำลังจะ
เนาะ ออกอีกแล้ว นี่มานั่งชิงช้าตรงนี้กันไหม
มะกอกแซ่บอยู่เนี่ย มา พี่สิงค่ะ
คนละอันคนละอัน
เออ ใครจะไกวได้สูงเด้อ
ผู้บ่าวผู้สาว นี่เวลาคนมาพักนะตอนเช้าเนี่ยเราก็แอบดูนั่งทุกคนเลย
อ่ะ นั่งใช่ไหมเออ
ขนาด
อ่ะนั่งนั่ง
กระเทยเนี่ยมันก็มานั่งเบียดนี่กระเทยมันก็มานั่งสองคน
อืม
เราก็โอ้มันคือไปนั่งคนละอัน
กำลังแย่กันด้วยดี
อันนี้ต้นลำไยนะคะ
หมากลำไย
ส่วนอะไรต้นว่า
หมากลำไยเป็นหมากไหมจ๊ะ
โอ้ต้นนี้หลายปีแล้วไม่เป็นสงสัยเป็นหมันแล้ว
เหรอ
ต้นนู้นที่มันเป็นแต่ว่ากระรอกกินโน้นตูเสียดาย
เนาะกระรอกนี่มะขามเปรี้ยวก็กินเด้
ที่เธอเอาไปกินนะลงเดือด
จ้างเข้ามายิง
มันกินเม็ด มันกินเม็ด
เหรอ
เอา เม็ดมันแซ่บ
ไม่ใช่มันกินเนื้อเด้
ใส่มันเป็นสมุนไพร
มันจะกินเม็ดมัน
เห็นไหมขนมันจะดกเงางามแล้วตู้เนาะ
ใช่
โอ้ นี่อีกมันหากินเสาวรสน่ะจนได้ตัดเสาวรสทิ้ง
เออ
ปกติเราชอบเสาวรสมากเลย
อืม
มันกินหมด
แต่สังเกตดูมะม่วงนะมันก็กินเนื้ออยู่แต่ พอมะขามเปรี้ยวนะมันแกะกินเม็ด
บ้านเราก็มีมะขามแต่ก็ไม่ทันมัน
มาสมกับเป็นเนาะ
มันสมกับเป็นเด้
โอ้บ้านเราเยอะมากกระรอก
อืมไม่มันก็มาอาศัยนี่ไงเธอ
เนาะมันมีต้นไม้เยอะ
เออ มันก็มาอาศัย
เพราะแต่ก่อนนะไม่ไล่มัน
คือป่ามันก็อาจจะโดนลุกเยอะมากแล้วไม่มีที่จะอยู่แล้วมันมาอาศัยเราก็ดีแล้วล่ะ
นี่มัน จะมีเด็กคนนึง เด็ก
กินเตี๋ยววันนี้อร่อยมากค่ะ ขอบคุณเจ้าของรุ่งเรืองรีสอร์ทนะคะ ที่ให้โอกาสเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครูตุ่นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย